สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะ ตอนนี้ก็
อ่ะ
ได้เวลาอาบน้ำของสาวน้อยของเราแล้วค่ะ
อ่ะ นี่
ลงอาบน้ำกับพ่อ
อ่ะ
ตอนนี้ใบบัวออกมาออกทัวร์แล้วนะคะแม่ๆค่ะ
เอา
เออเย็นสบายเลยถ้ามีคนเล่นด้วยหนูชอบพ่อ นี่ เล่นน้ำก่อนนั่งลง
เอาลงดิ
เออนอนลงลูกนอนลง
มาทำแบบนี้
หนูออกทัวร์แล้วนะคะ
มานี่
นอนเลย
เอา
มันนอนลงดีๆนี่
เอาลงเอาดิเอาลงดิเอาลง
มันนอนทิ้งตัวนอนนี่
เอาเนี่ย
มุน
พูดไป
ตอนนี้บัวออกมาออกทัวร์นะคะแม่ๆอยู่ที่โคราชนะคะ
เอา
เนื่องจากว่า กิจกรรมงานโลกสวยนะคะ เจ้านายเขายกเลิกนะคะใบบัวไม่ได้ ไปแล้วนะคะแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ใบบัวด้วยนะคะ ตอนนี้ใบบัวอยู่ที่ เขตอำเภอเมืองโคราชค่ะ
เล่นนอกมันสิม่วน
อยากกินกัน
ได้เวลาอาบน้ำตอนเย็นกันแล้ว
ลากไปอีก
อาบน้ำในดง
ดงป่าบัว
ป่าบัว หนูชื่อใบบัว
สมกัน
เย็นสบายไหมลูก เย็นสบาย
เอาโอ้ยมันตื่นโว้ยหิวายเอ้ย
เด็กน้อยกลัวน้ำค่ะ
ยานบ่พอมาคือเว้ย
เด็กน้อยกลัวน้ำ <laughs> น้ำตื้นหนูก็เล่นได้
เปลี่ยนสถานะเลย
หนูเล่นน้ำตื้นแล้วเราปล่อยให้เขาเล่นก่อนค่ะ โอ้เด็กน้อยกลัวน้ำเนาะค่ะ
เอาพี่เอา
โอ้ยขึ้น ไปแล้ว หนีไปแล้ว จะกลับยังไง จะขึ้นไปยังไงเอ้าโอ้โหมีความเพียรพยายามมาก
โอ้โหหมื่น
เล่นเป็นสไลเดอร์เบาๆลูกเบาๆ
ไปเกิด
โอ้ยค่ะแม่ๆค่ะทุลักทุเล
เอาบ่กล้าขึ้นไปอีกเอาลงมาทำไมยังขึ้นไปอยู่
นู่นเดี๋ยวพ่อไปแล้วเดี๋ยวพ่อก็ไปตามพ่อค่ะเอาอยากเล่นอีกเหรอเอาดูเขาก่อน เอาไงก่อนพ่อกระโดดลงน้ำเลยพ่อ
มา ลงมาดิมาลงมาดิ
มาลงมาพ่อยังไม่พาลง
มา เร็ว
ปลาหนึ่งต่างตั้มกันหนึ่งต่างตั้ม
มาอีก
ไป
มานี่มานี่มานี่
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ ตอมแต้มตอมแต้ม
อยากเล่นอยู่
อยากเล่น เก่งจังเลย
แต่เอาขาหน้ามันนอนลงน้ำ
หนูจ๋าเก่งมากเลยหนูจ๋าเก่งมากเด็กกลัวน้ำค่ะพ่อกับแม่กำลังหัดให้ชินกับธรรมชาตินะคะ
คุณอาลงไปอีกก่อน
ว้าย
กล้าลงอีก
เล่นน้ำตื้นนะเด็กน้อยกลัวจมน้ำค่ะแม่
ไม่ได้สนุกเลย
นี่ขัดแปรงให้หนูหน่อยพ่อ
เอา
พ่อยังไม่ขึ้นพ่อยังไม่ขึ้น พ่อยังไม่ขึ้นเดี๋ยวลงไปหาพ่ออีก
ไปพอแล้วเอาคู่ไม้จะ คู่ทาง
น้องจะไปไหน
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไปอีกเดี๋ยวลงไปอีก
พ่ออย่าเพิ่งไปให้เขาอยู่นี่ก่อน อ้าว
ลงไปอีก
ลงมาลงมาแล้ว
โอ้ไหลไหลเด้อระวังไหลเด้อน่ะ ขาดิเจ็บเด้ขอใหม่ขอใหม่
โอเคหนูไม่หนูจะเล่นอีกไหม
เอาอยู่ปะลงอยู่ปะ
เอาอีกไหม
เอาลงอีกมาเอาอีก
ไป
หนูอยากเล่นอีกก็มาลงมา
จูงมันไปเลย
ไปเลยไปไปอีกมา
จูงไปจูงไปอีก ไปลงมันลงไป
นี่
ให้มันลง
หัดให้ชินนะคะหัดให้ชินนี่หนูจะได้ผ่อนคลายเลยลูก หนูหัด หนูจะได้ผ่อนคลายใบบัวเห็นไหมพอหนูเล่นได้มันก็สนุกเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ ไม่ต้องกลัวลูกอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัวนะ
แกมาหลัดหนามัน
เด็กน้อยก็หัดลงน้ำค่ะคุณแม่เอ้ยเอาวิ่งขึ้นมาอีกแล้ว เอาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเอาไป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 นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยค่ะ นะคะ
หลักนะขาก็
เอากดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวหน่อยนะคะ
ถึง